ใส่แค่ฝาเดียวนะ ฝาเดียว ฉลากตราอากรยังอยู่เลยเห็นไหมคะ แล้วมันจะหอมมากๆเลยค่ะ ไม่ใช่ว่าขี้เมาชอบนะ คนไม่เมา คนไม่ขี้เมาก็ชอบนะคะ และแล้วสารพัดผักในกะละมังนี้ก็ถูกจับผัด
เราจะต้องนำผักทั้งหมดเลยนะคะ ลงมาผัดในน้ำมันด้วยไฟแรงๆนะคะ ให้ผักเขาสลดกันนะคะ เดี๋ยวเชิญเพื่อนๆเนี่ยมาทานจับฉ่ายพร้อมๆกับแม่นันเลยนะคะ ตอนนี้เรามาผัดกันก่อนค่ะ แม่นันก็จะผัดทั้งหมดแล้วก็โยนลงในหม้อเลย
ไชเท้าถูกจับรวมมาอยู่ในหม้อนี้หมดเลยนะคะ มีเต้าหู้ก้อนด้วยเห็นไหมคะ และนี่เลยค่ะ พริกไทยใส่เยอะๆเลยค่ะ ใส่เยอะๆเลย แม่นันชอบใส่ไป2ช้อนเลยค่ะ มันจะหอมพริกไทยมากเลยนะคะ ต้องป่นเองนะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้น้ำมันงานะคะ ตรามังกรคู่ก็อร่อยนะคะ เราใช้วิธีเหยาะนะคะ เหยาะนะคะ ไม่เทพรวดนะ เพราะถ้าเทพรวดเนี่ยกลิ่นน้ำมันงา มันจะไปกลบอาหารนะคะ และที่ยิ่งขาดไม่ได้ก็คือเหล้าค่ะ เหล้าจีน แม่นันก็ใช้ตราเจดีนะคะ ฉลากสีนี้จะราคาถูกนะคะ แม่นันก็ช็อปมาในราคาถูก แพงบ้างถูกบ้างสลับใช้กันไปค่ะ ขวดนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ160กว่านะคะ 15% นะคะ โอ้โห แล้วมันจะหอม มันจะช่วยแบบว่า ดึงกลิ่น ดึงจุดเด่นของอาหารเมนูนั้นๆขึ้นมา ใส่แค่ฝาเดียวนะ ฝาเดียว ฉลากตราอากรยังอยู่เลยเห็นไหมคะ แล้วมันจะหอมมากๆเลยค่ะ ไม่ใช่ว่าขี้เมาชอบนะ คนไม่เมา คนไม่ขี้เมาก็ชอบนะคะ เพราะมันอร่อย มันหอมจริงๆ ถ้าคนไม่เคยใช้เหล้าจีนน่ะ จะไม่มีทางรู้เลยว่าเขาดึงรสชาติความนุ่มละมุนของอาหารออกมาได้ยังไงนะคะ แล้วค่อยๆตุ๋นเบาไฟไปเรื่อยๆค่ะ โอ้โห เห็นไหมคะ มันนัวมากเลยอะ ตอนที่แบบว่าผักอะค่ะกำลังโดนความร้อนค่อยๆค่อยๆนะคะ ใช้ไฟเบานะคะ ค่อยๆตุ๋น ค่อยๆตุ๋น ค่อยๆต้มไปเรื่อยๆนะคะ แล้วผักจะได้ที่อย่างอร่อยเลย แม่นันต้มไปประมาณ 20 นาทีได้นะคะ ผักกำลังดีเลยค่ะนะคะ หัวไชเท้านี่ก็แบบกำลังทานมากๆเลยนะคะ โอ้โห หม้อนี้เจค่ะ เจ แม่นันอยากกินเจค่ะวันนี้นะคะ ก็เลยทำขึ้นมานะคะ เชียร์แต่แกเลยเจ๊ยจับฉ่ายนะคะ เชิญเพื่อนๆมากินจับฉ่าย จับฉ่ายไม่ได้หมายความว่าผัก10อย่างนะคะ เดี๋ยวจะหาว่าแม่นันพูดมาแค่3อย่างทำไมเรียกจับฉ่าย จับฉ่ายในที่นี้คนจีนเนี่ยหมายถึงการจับผักอะไรก็ได้ การนำผักอะไรก็ได้หลายๆอย่างมารวมกัน โอ้โห